ก็กราบสวัสดีนะครับพี่ๆนะ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมช่างเสนะครับ วันนี้ก็อัปเดตผลงานนะครับ ก็กำลังทยอยประกอบให้ นะครับผมพรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะครับพรุ่งนี้ก็เหลืออยู่อีก 1 2 3 4 5 6นะครับ เหลืออีก6ท้าย นะครับก็เป็นเล็งรางก็ไม่ได้มีอะไรเดี๋ยวก็เสร็จนะพรุ่งนี้วันที่9พรุ่งนี้วันที่9แล้วก็วันที่10เทสระบบนะครับ11แพ็คส่งให้นะวันที่11นะครับแพ็คส่งให้นะแจ้งลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นผายิงหนู ก็คือเป็นประมาณวัน อะไรพรุ่งนี้วันอาทิตย์วันจันทร์ประมาณวันจันทร์อังคารนี่ครับประมาณอาทิตย์หน้าจันทร์อังคารได้ส่งให้นะครับ นี่นะทุกคน เดี๋ยวจะ รีวิวให้ นะครับ นี่พยุง นะครับ ชิงชัน นะครับของแต่งเต็มชุดนี้เต็มระบบเลยนะครับนี่ไง เดี๋ยวจะรีวิวอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวจะรีวิวอีกทีนึงก็คือในตอนที่ผมประกอบเสร็จทุกกระบอกเนาะ เพราะว่าจะได้ไล่รีวิวให้ว่าของท่านนี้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 ของใครกระบอกไหนกระบอกไหน แต่ว่าณตอนนี้ก็คือผมส่งรูปให้ลูกค้าดูแล้วว่าของพี่ตัวนี้นะตัวนี้นะตัวนี้นะที่ตัวที่ประกอบเสร็จนะครับผมได้ทยอย ส่งรูปให้ลูกค้าดูแล้วนะครับ เนาะงานก็ประมาณนี้เลยเนี่ยครับตัวนี้ก็คือเป็นตัวท็อปสุดแล้วตัวนี้ นะครับตัวนี้คือท็อปสุดในรุ่นแล้วเนาะ สำหรับงานของผมนะก็คืองานของผมไม่ใช่ว่าจะเอาไปเทียบแบบ ราคากระบอกละเป็นหมื่นของเขานะของผมคืองานระดับกลางๆนะทุกคนต้องเข้าใจด้วยนะ งานของผมคือระดับ กลางๆนะครับอ๋อไม่ใช่ว่าเป็นงานตลาดราคาถูกนะครับไม่ใช่ว่างานที่ว่าราคาแพงเนาะ ของผมคือราคากลางๆนะทุกคนนะต้องเข้าใจก็กลางๆก็งานของผมฝีมือก็ระดับกลางๆเนาะไม่ได้ท็อป นะครับ ก็นี่ครับความสวยงามก็ประมาณนี้นะครับนี่เป็นชิงชัน นะครับลาย ตัวนี้แกะ checker ให้ตรงนี้นี่คือปัดเงาให้ทุกส่วนเลย นี่ครอบไก่แม้แต่หมุด นะครับหมุด safe นี่ก็ปัดเงานี่นะเห็นไหมแม้แต่หมุด safe ทุกตัว นะครับทุกตัวผมปัดเงาให้แล้วก็ สำหรับงานศูนย์ก็ใส่ครอบปีกตัวนี้คือท็อปสุดที่ว่าก็คือใส่เป็นปีกกัดลาย นะครับกัดลาย2ด้านเลยตัวนี้นะครับบนล่างนะครับ2ด้านเลยนะครับตัวนี้คือสำหรับงานผมคือท็อปสุดแล้วก็คือ แกะ checker นะครับ ใส่ครอบปีกชุดแต่งก็คือเต็มระบบเนาะ ตัวนี้ถ้าจะไล่น็อตสีอีกก็คือต้องเพิ่มเป็นพันนะครับตัวนั้น เนาะ นี่ครับสวยงามเลยนะครับผมตัวนี้คือเป็น ปีกกระทิงดุนี่ของลูกค้านะครับตัวนี้พี่ขุนพันธ์ ชิงชัน แล้วก็ตัวนี้จิ๋วสุดครับตัวนี้นี่ ตัวนี้เป็นพยุงท้ายพยุงทรงคานเหวี่ยงตัวนี้เล็กสุดเลย อันนี้จะว่าเป็นลูกก็ได้ตัวนี้นะนี่เป็นแม่นะครับอันนี้เป็นลูก เล็กสุดเลยอันนี้ยาว1.20 เมตรนะเป็นมินิลูกค้าได้เป็นมินิ แล้วก็เป็นตัวกำคอแม้แต่โก่งไกลผมยังด้านในผมยังปัดให้ดูดิเห็นไหม ทุกคนด้านในนะนี่ด้านในยังดูดิเงาวิ้งเลยนะครับก็คือมันช้าก็เพราะแบบนี้นะครับที่มันช้าเนาะเพราะว่าผมเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าได้มากที่สุดนะครับ เนาะเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นแบบติดเลเซอร์นะครับปีกเทอร์โบนะครับนี่ นะครับนี่ไง แล้วก็ตัวนี้ก็ ไม้พยุงนะครับตัวนี้ก็ นี่ทั้งลำนี่ก็เรียกว่า top ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ top ได้เหมือนกัน นะครับพยุง สวยเด็ดเลยนะครับ ตัวนี้นะ สนใจแบบไหนก็ทักมานะครับ ลูกค้าก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ได้อัปเดตให้ลูกค้าเพียงเท่านี้สำหรับลูกค้าที่สั่งเป็นผายิงหนูเป็นงานเล็งรางเดี๋ยวพรุ่งนี้ นี่ไงผมแขวนไว้อยู่นี่เห็นไหม นี่ครับ ผมแขวนไว้อยู่นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไล่ทยอยประกอบให้อีกทีหนึ่ง นะครับ ของลูกค้าไม่ว่าจะโอนเงินมาแล้วหรือยังไม่โอนเดี๋ยววันนี้ผมแจ้งยอดให้นะครับ เนาะลูกค้า นะครับนี่กำลังพรุ่งนี้ก็คือเสร็จทุกกระบอกพรุ่งนี้ก็คือวันอาทิตย์นะครับเสร็จทุกลำ นะครับวันจันทร์เทส แล้วก็อาจจะเป็นวันอังคารได้แพ็คแล้วก็ส่งให้เลยนะครับเป็นวันอังคารได้ส่งให้นะครับ สำหรับผลงานก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะครับก็ สวัสดีครับ